ก็ถามป้าเนาะของเรามีขนบ่
นั่น ขนบ่ขนก็สิเป็นหยังขนอันของของกูแหมกูสิโกนบ่โกนก็เรื่องของกูตัว
เอ้ยรถก็ย่างแป้ย่างหัวเว้ย โอ้ย มันสิแกอันนั้นนี่ได้รถย่างหัว โอ้ย ต้องก็ไปป้าแล้วล่ะเนี่ยนี่ เอาเดี๋ยวสิไปใส่นี่
กูสิเมื่อบ้านติ
เดี๋ยวสิเมื่อบ้าน
เออ
สิเมื่อจะได
นี่ล่ะกูก็สิเมื่อจั่งซี้ล่ะ กระเป๋ากูก็เบิ่งแหน่
ของเจ้ามีขนอยู่บ่ล่ะปะ
เอาบักอันนี้ คือเป็นคนจังซี่
เอ้า ก็ถามว่าของเจ้ามีขนบ่
แน่ มึงก็เป็นคนจังซี่อยู่บ่อยู่มาถามของกูมีขนบ่
เจ้าเว้าฮู้เรื่องอยู่บ่นี่
มึงนี่จังไรบ่เลิกบ่แล้วเนาะมึงจังไดมึงคือเป็นคนจังซี่กูสิเมื่อนี่กูสิบ่มาจักเทื่อมึงค่ะมึงเป็นจังซี่
ก็ค่อยถามว่าของเจ้ามีขนอยู่บ่
นั่น เป็นหยังคือเป็นคนจังซี่จังไรคักเนาะมึงนี่เนาะ
โอ้ย สิจังไรอีหยังก็ถาม
โอ้บักอันนี้ขนบ่ขนกับเรื่องของกูตัวมันของอยู่นำกู
เอ้า
มาเอาอีหยัง มามาละศูนย์ไว้จังได๋จังจังไรคักจังไรแน่จังไรบ่เลิกบ่แล้วแท้มึงนี่
ของของเจ้านั่นมันมีขนบ่
เอามึงสิมาย่างหยังนำของของกู ขนบ่ขนก็อยู่นำกูตัวไผสิมานี่
โอ้ยดอ
สิมาหัวอีหยังล่ะโอ้
สิได้ เจ้าฮู้อยู่บ่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเว้านี่แหม่
เอามึงว่าของอันเจ้ามีขนบ่มันก็สิมีตัวกูบ่ได้โกนเนาะ
จะไปเว้าอีหยังอีกบาดนี้
ไปเว้าอีหยัง ก็มึงว่าของเจ้ามีขนบ่
เอ้า ก็ถามนั่นล่ะมันมีขนบ่
โอ้ยบักอันนี้กูสิเมื่อกูสิบ่มาจักเทื่อดอกคันสิจังไรขนาดนี้โอ้ตาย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 เอี้ยนี่ก็จักอยู่นำได้จังได๋น้องก็ได้
สิไปไส
กูก็สิเมื่อตัว กูอยู่นำหมู่สูแล้วมึงเบิ่งผัวมึงจังไรขนาดเลย
เป็นอีหยังบักอันนี้มันเป็นหยังอีก
ก็ถามป้าเนาะของเรามีขนบ่
นั่น ขนบ่ขนก็สิเป็นหยังขนอันของของกูแหมกูสิโกนบ่โกนก็เรื่องของกูตัว
เอ้าอีอันนี้มันคือว่าจังสี่บาดนี่
เอ้าก็มันว่าของเจ้ามีขนบ่ขนบ่ขนแล้วมาย่างหยังนำกูมันสิมาขอเบิ่งของกูอีกติ
โอ้ยผัวกูน่ะหวังดีกับมึงได้บอกกับมึงไปหามึงจะสั่นหวังดีกับมึงไหน
โอ้ หวังดีติแนวนี่ หวังดีมาเบิ่งของอันป้านี่บ่
มันบ่แม
เบิ่งอีหยั่งเขาถามว่าของมึงน่ะหลายบ่เขาสิขนไปส่งน่ะมีแต่ขนของบ่
น
มึงก็ว่าว่าอันของเจ้ามีหลายบ่มึงก็ว่าของเจ้ามีขนบ่บักอันนี้ก็ได้โอ้ย
เอา
กูก็เข้าใจว่าสิมาเบิ่งของกูเนาะ
แล้วมึงของอีหยังก็จะว่าของมีขนบ่แล้วมึงจะไปเข้าใจอีหยัง
มันก็บ่ว่าของเจ้าขนของหลายบ่
โอ้ยผัวกูนะมันน่ะคืออีหยังเนี่ยมันสมองมึงน่ะมันคือ
โอ้ ยก็บ่ให้กูคิดเนาะบักห่านี่ก็ได้
เจ้า เจ้านั่นละผ้าข่อยจะไล่
ผัวมึงอะตั้งให้กับผัวกูว่ามึงคิดยังกับผัวกูแต่แท้
เออ
ก็มันว่ากูคิดเนาะ
โอ้
กูกูคิดกูสิบ่คิดดอก
ไปอย่าไปขนใจหัวมันเถ่าๆไปเห็นมันขนเองมันทางหัวมัน
เออ
ก็สิโพดดอกทั้งอันผัวทั้งเมีย ว่ากูขึ้นแล้วก็จากไป